ครับวันนี้ก็มาดูนะครับ วิ่งแกร็บในต่างจังหวัดรายได้จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนวันนี้ออเดอร์ก็10ของผมนะ ส่วนตัวผมนะก็10กว่าออเดอร์ก็โอเคอยู่นะครับ รายได้ก็พอแบบ ประมาณน่าจะ500-600ประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมจะเปิดรายได้ให้ดูนะครับ ว่ารายได้เป็นยังไง แล้วส่วนพี่ๆจังหวัดไหนรายได้เป็นยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมอยู่นครศรีธรรมราชนะครับ ครับ เดี๋ยวติดตามต่อนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็มาดูนะครับรายได้ ในการขับแกร็บในต่างจังหวัดนะครับ ผมก็อยู่นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ผมก็ได้ 142 เพชรนะครับ มาดูเที่ยวนะครับ ก็ได้ 16 เที่ยวนะครับ ได้ 363 บาทนะครับ ส่วน เราก็จะถูกค่าธรรมเนียมหักค่าธรรมเนียมการขนส่งเที่ยวละ 2 บาท ก็ของผมก็หักไป 32 บาท ครับ ก็หักไปจากรายได้นี่ก็เหลือ 300 ประมาณ29 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาดูงานนะครับ ก็วิ่งแต่8 โมง 10 โมงนะครับ จะมังบาครับ เที่ยวท้าย 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เพราะต้องรีบกลับเดี๋ยวเขาเคอร์ฟิว 4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นตารางเพชรไว้ให้ดู ที่หน้าจอเลยนะครับ หลังจากเนี้ย แล้วก็ ค่าเพชรผมก็ได้แตกหลุม 4ครับ เสียใจมากเลย หลุม 4ก็ได้ 300 หลุม 5อีกแค่ 7 เพชรไม่ได้นะครับ ไม่ทันนะครับ ครับ ติดงานซ้อน 2 งานก่อนงานสุดท้ายก็โอเคอยู่ เท่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ รายได้ในวันหนึ่งนะครับ ก็ ของ ผมในวันที่ 10 พฤษภาคม 63 ก็ได้เท่านี้ครับวันนี้ แล้วก็ต่างจังหวัดเป็นยังไงมั่งพี่ๆก็ เม้นไว้ใต้คลิปก็ได้ครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ว่าพี่ๆคนไหนมีอะไรจะแนะนำผมพูดเลยผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ